สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัว ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัว ซึ่งตรงกับวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พณท่านนายโฮเซ ดานิเอล ออเตกา ซาอาเบดา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัว กรุงมานากัว ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัว ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี มีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวนิการากัว มีความสงบร่มเย็น และความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐนิการากัว ได้พัฒนามาอย่างมั่นคงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ามิตรภาพที่แน่นแฟ้นดังกล่าว จะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาความร่วมมือระหว่างกัน อันจะเพิ่มพูนประโยชน์สุขยิ่งขึ้น แก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย เป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการเยือนประเทศญี่ปุ่นและเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน วันนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกสามเก้า เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ มีคณะรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ อัยการ ทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่น ทรงเปิดอาคารนาลันทามหาวิหาร ณ วัดเนมบุตสึชู ซัมโปซานมูเรียวจูจิ จังหวัดเฮียวโกะ และที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ทรงเยี่ยมชมสถานที่สำคัญต่างๆ ในเขตวัฒนธรรมเกาลูนตะวันตก ได้แก่ พิพิธภัณฑ์ เอ็ม พลัส ศูนย์ศิลปะการแสดงซีชู และพิพิธภัณฑ์พระราชวังฮ่องกง เป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายปานปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นำคณะผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศและคู่สมรส พร้อมด้วยข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบัวแก้วนำโชคในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย องคมนตรีมอบประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะโครงการเสริมสร้างความรู้สู่ความสัมพันธ์เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครั้งที่เจ็ด ที่ห้องประชุมสังคีตวัฒนาสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีที่ปรึกษาคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะโครงการเสริมสร้างความรู้สู่ความสัมพันธ์เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครั้งที่เจ็ดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร.สถาบันอนุชิตพิพัฒน์ร่วมกับสำนักสิริพัฒนาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าจัดขึ้นเพื่อให้บุคลากรของหน่วยงานต่างๆที่ดำเนินงานสนองพระราชดำริได้เสริมสร้างความรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์และร่วมเป็นเครือข่ายการดำเนินงานสนองพระราชดำริเพื่อเผยแพร่ขยายผลขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานรวมถึงเป็นกลไกสำคัญในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้คงอยู่สืบไป โดยจัดอบรมสองหลักสูตรได้แก่หลักสูตรนักบริหารการพัฒนาตามแนวพระราชดำรินบร.และหลักสูตรพัฒนาองค์ความรู้และเสริมสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพพร.มีบุคลากรจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนมูลนิธิและสื่อมวลชนเข้ารับการศึกษาอบรมและสำเร็จการศึกษาอบรมทั้งสองหลักสูตรรวมสองรุ่นจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดคน องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เจ็ดอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกแบบไปกลับมีนักเรียน สองร้อย คน บุคลากรทางการศึกษา สิบแปด คน โรงเรียนเน้นการจัดรูปแบบการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ให้ผู้เรียนฝึกใช้กระบวนการคิดและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถและทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรทางการศึกษา รวมถึงการพัฒนาด้านการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน รวมถึงการส่งเสริมอาชีพ ที่นำกลับไปพัฒนาและต่อยอดในครัวเรือนของผู้เรียน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ จากนั้นองคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หก อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมุ่งพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของผู้เรียน ให้มีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย ภายใต้หลักการนำคุณธรรมจริยธรรมมาปรับใช้ ให้แก่ผู้เรียน โดยเน้นการพัฒนาทักษะทางวิชาการ เพื่อความเป็นเลิศทางการศึกษา เสริมสร้างศักยภาพรายบุคคล รวมถึงส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถเชี่ยวชาญ และจัดกระบวนการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ตามกระทรวงศึกษาธิการกำหนด ปัจจุบันมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สี่ร้อยยี่สิบสี่ คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเก้า คน ต่อจากนั้นองคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบเก้า อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์แห่งแรกที่เป็นโรงเรียนประจำ เนื่องจากเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ ทำให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมาก ราษฎรไร้ที่อยู่อาศัย มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก จนทำให้เยาวชนขาดโอกาสในการศึกษา มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จึงจัดตั้งโรงเรียนเป็นกรณีพิเศษและเร่งด่วนเพื่อรับเด็กที่เป็นบุตรหลานของผู้ประสบภัยและเด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษาให้เข้าเรียนโดยพักอาศัยและกินอยู่ประจำที่โรงเรียนปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหลักสูตรทวิศึกษาร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครศรีธรรมราชมีนักเรียนจำนวนหกร้อยสามสิบห้าคนบุคลากรทางการศึกษารวมจำนวนหกสิบหกคน โรงเรียนมุ่งพัฒนาการเรียนการสอนให้ก้าวทันสถานการณ์ปัจจุบันส่งเสริมทักษะด้านต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถที่หลากหลายเช่นทักษะทางด้านวิชาการตามความถนัดของผู้เรียนด้านการอาชีพเน้นอาชีพที่ผู้เรียนสนใจและสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมถิ่นแดนใต้เช่นการแกะสลักตัวหนังตะลุงการเขียนลายเครื่องเบญจรงค์ การวาดภาพเหมือนการทำขนมไทยและขนมพื้นถิ่น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้อีกสักครู่พบกับคุณวันวิสาและคุณพิมพิมลดิฉันวรรณชนกสังขเวชสวัสดีค่ะ